สวัสดีครับวันนี้ผมนักเกษตรทำดีนะครับ ก็ จะพามาเยี่ยมชมนะครับ แปลงของเกษตรกรนะครับ เดี๋ยวก็ให้อาจารย์ ประภาสนะครับในให้เขาอะไรคอมเมนต์ก่อนว่าก่อนที่จะปรับปรุงดินเนี่ยแปลงนี้ทำไมถึงเขาปลูกแบบนี้ เดี๋ยวปีหน้าเขาจะปรับปรุงตามเรานะครับ มาคอมเมนต์ก่อนว่าสิ่งที่เขาต้องแก้มีอะไรบ้าง ครับผม ครับ
พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ผมว่าสภาพดินที่ดีหรือบางทีเนี่ยเรายังไม่ปรับปรุงนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่าให้ดูว่าต้นที่เรามาเนี่ยนะครับ เป็นส่วนยอดเห็นไหมครับ การแตกเนี่ยครับ การแตกเห็นไหมครับ มันจะไม่แตก2แตก3คุมหญ้าได้เร็วนะครับ พวกเราดูเห็นไหมครับ นี่แตกใต้ดิน แตกใต้ดินก็เท่ากับศูนย์นะครับ แตกเห็นไหมครับ แตกจากดินเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะไม่แตก2แตก3อย่างถ้าเราคัดต้นดีๆมาดูเห็นไหมครับ เห็นไหมแตก1หมดเลย เห็นไหมครับ1 2 3เนี่ยแตกยอดเดียวหมดอ่ะ คุณมาดูต้นที่สมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ ต้นที่สมบูรณ์เห็นไหมต้นใหญ่เป็นไงครับ ต้นใหญ่แตก1 2 3ถามว่า กับต้นที่ต้นเล็กๆเนี่ยดูสิครับ การที่จะ ส่งพุ่มที่จะคุมเนี่ยเห็นไหม ครับ การสังเคราะห์แสงการปรุงอาหารต่างๆเนี่ย มันแตกต่างกันเยอะนะครับ เห็นไหมถ้าเราคัดได้ต้นใหญ่สวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ในการที่เราจะปลูกเนี่ย ครับก็ เรามาดูนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่เอาใจใส่นะครับ เห็นไหมต้นอ่อนต้นอายุ 7-8 เดือนเนี่ยดูเราดูไส้กลางเห็นไหมครับ การที่
โอ้โห
เรางอกมาจากใต้ดินอย่างเงี้ย ที่ผมบอกว่าถ้างอกจากใต้ดินเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับ เนี่ย คือเราจ้างเรามีตังจริงครับ จ้างเห็นไหมครับ เป็นยอดยอดตาก็ห่างนะครับ ผมนะครับ อันเนี้ย
โอ้แล้วนี่ก็
ครับ
พื้นที่ก็น่าจะ
สภาพดินดีมาก
หลายสิบไร่
ดินร่วนดำนะครับนะถ้าพูดถึงเนี่ยน่าเสียดายโอกาสนะครับกับพี่น้องเกษตรกรที่ ปลูกมันแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็บอกปลูกมันขาดทุนนะครับ เพราะเรามักง่ายแค่ การคัดท่อนพันธุ์ง่ายๆเนี่ยพื้นที่ประมาณ5 ไร่ 10 ไร่ตรงนี้เรา เลอะไปนะครับ ก็ฝากพี่น้องที่อยากจะปลูกมันให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการคัดท่อนพันธุ์ที่บอกว่าต้นความยาวต้องตัด25 ถึง 20 ถึง 25 เซนเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางต้องประมาณเหรียญบาทเล็กนะครับผมนะ ก็จะทำให้เนี่ยครับพอเราแตกเห็นไหมครับ ถ้าต้นมันสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมแตก2แตก3นะครับ ให้ดูในต้นใหญ่ๆ เห็นไหมครับ ถ้าต้นมันใหญ่ครับ
งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเนี่ยก็ในส่วนของการคัดท่อนพันธุ์เป็นอันดับแรก เหมือนที่ใน
คือหลังจากเราเตรียมดินแล้วเนี่ยเราต้องคัดก็ย้ำเลยว่าปัจจัยต่อไปเนี่ยก็คือเราต้องมาคัดท่อนพันธุ์
ครับ
ต้นพันธุ์ต้องได้อายุ 11-12 เดือนนะครับเพราะว่าเราปลูกไปถ้ามันเจอแล้งเนี่ยมันสามารถที่จะทนได้เห็นไหมต้นมันจะทนแดดทนอันนี้ได้นะ
เพราะว่าอาจารย์ภาพบอกว่าในสไลด์ที่เราเรียนกันไปนะครับ ก็จะบอกว่า ต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ เป็นเท่าไหร่เป็นตัวชี้วัดรายได้ของเรา
ใช่ ถ้าเราปลูกงอก 100% เนี่ย ถ้าเราได้ต้นละ5กิโลก็8ตันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
8ตันแล้วนะครับ1ปี5กิโลต่อต้นเนี่ยมันควรจะทำได้
ครับ
มันไม่น่าจะเรื่องยาก ถ้าเห็นที่ผมถือต้นละ 15-20 โลคิดดูว่า ไร่ละ10ตันไม่ได้เกินความแบบ โอเวอร์วังอะไรพวกนี้นะครับ
ครับก็มีสมาชิกหลายคนถามว่าปลูกมันกับเกษตรทำดีแล้วเนี่ยจะได้อะไรแล้วมีข้อได้เปรียบอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสรุปเป็นข้อให้เลยเพราะเรามีตัวอย่างแล้วนะครับ ก็ยกตัวอย่างแปลงน้องนุแล้วกัน ตรงนั้นหลังจากปรับปรุงดินไปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ต้นเท่าเข่าเหมือนกัน
ครับ
ครับพอปรับปรุงดินไปแล้วเนี่ยต้นสูงแบบ2-3 เมตรนะครับเขาขายต้นพันธุ์ในช่วงของเฟสแรกนะครับ
ครับ
10 ถึง 12 เดือนเนี่ยได้ไร่ละหมื่น นะครับแล้วเขาก็จะไปขุดอีกทีนึงตอน16 เดือน
ครับ
ต้นพันธุ์ที่เหลือก็มาปลูกได้อีกนะครับ อันเนี้ยเขาได้กำไรแล้วนะได้กำไรจากการขายต้นแล้วนะครับ
คราวนี้ก็ฝาก
ก็ถ้าใครทำ100 ไร่ก็ 4 ล้านนะครับ
ครับ เนี่ยนะครับพันธุ์ก็พยายามคัดเลือกเห็นไหมครับพันธุ์ที่ได้รับการแนะนำจากทางรัฐภาครัฐเห็นไหมครับ นี่จะเป็นระยอง9นะครับสวยไหมครับ สวยไหม นะครับอันนี้เป็นเกษตรล่าเริงนะครับผมซึ่ง
เป็นพันธุ์ท้องถิ่น
พันธุ์ ที่เราไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนพันธุ์นะครับผมคือมันความแตกมันเนี่ยการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากถ้าเราปลูก นี่นะครับ
ครับก็อย่างที่อาจารย์ภาพบอกว่าถ้าเกิดใบมันสมบูรณ์จะมี9แฉกนะ
มันก็ขึ้นกับสายพันธุ์ครับผมขึ้นสายพันธุ์หลายคนพอผมพูดว่า
8 ถึง 9 หรือพัน อ๋อสายพันธุ์
สมบูรณ์แบบจะมี9แฉกก็ไปลงใน TikTok กันแต่จริงๆแล้วไม่เสมอไป
อ๋อ ครับ
ครับถ้าเป็น ระยอง15อะไรพวกนี้ถ้าเราปลูกไว้เองที่บ้านสัก เราจะดูเต็มที่ตอน 5-6 เดือนเราจะรู้แล้วว่าใบที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะกี่แฉกนะครับผมนะ
ครับแต่อันนี้ก็แตกดีมากเลยนะ
ครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นระยอง9นะครับผมนะมันก็โตแตกต่างกันอยู่แล้วเรา
ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนปลูก พันธุ์มันอะไรบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับ
ครับ
จะได้มาแลกเปลี่ยนกันว่า พันธุ์ที่ปลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรพันธุ์อะไรแล้วผลผลิตเป็นไงบ้างนะครับ
ครับ เนี่ยเห็นไหมครับถึงจะเป็นพันธุ์ที่ทางราชการแนะนำเนี่ยนะครับ พันธุ์ยอดเอายอดมาปลูกมีไส้กลางใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมปลูกพร้อมกันถ้าเราต้นใหญ่เห็นไหม ต้นที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่อาจารย์บอกเกือบเท่ากับเหรียญ5เล็กเนี่ยไหม มันโตต่างกันมากนะครับ อันนี้ ถึงจะปรับปรุงดินดีขนาดไหน ตอนนี้อาจารย์ก็ไม่สามารถช่วยท่านได้ในเรื่องของการคัดท่อนพันธุ์ ผมฝากไว้เสมอนี่คือหัวใจหลักที่จะทำให้เรามีกำไรขาดทุนคือท่อนพันธุ์ ถ้าเรางอก 100%เนี่ยผมบอกได้เลยว่า 7-8 ตันเอาไว้ข้างหลังสำหรับแนวทางการปรับปรุงบำรุงดินของผมนะครับผม
ครับ
ครับ มั่นใจ 100% ครับ
ได้ครับ โอเคครับผมก็ท่านใดนะครับที่ต้องการปลูกมันสำปะหลังนะครับ หรือต้องการที่จะมีผลผลิตนะครับก้าวข้าม5ตันต่อไร่เนี่ย ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจเกษตรทำดี แล้วก็ช่อง YouTube เกษตรทำดีด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งเพจนะครับสำคัญนะครับ เพจ อัลตร้ากรีน by Nature Venture ครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
ดีเลยพี่พรนะสวยนะ